โอ้คาโก้มันเอาไอ้นี่มาว่ะ ขู่ไปก่อนขู่ไปก่อนอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่านะอย่านะอย่านะโอ้ย อย่านะเว้ย โอ้ยไม่โดนโอ้ยมันชักหมัดกลับก่อนเอาเฮ้ยเพลินไปหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 มันต่อยทีจอสะเทือน นี่ไงนี่ไง โอ้ไม่น่าเลย คือมาดิ มาดิมาดิ โอ้เพลินอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยตกเวทีแล้วเฮ้ย จะตกเวทีแล้วไม่ทีหรือไงเฮ้ย เอาหูด ไอ้นี่นี่ ขู่ไว้ก่อน ขู่ เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่โดนวะ ขู่ มาโอ้ยจะแลกกันหน่อยโอ้ยไม่โดน เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหมันยังจะถึงอีกวะ โอ้โหมันต่อยกาแทบแตก ขู่ มาโอ้ไม่ถึง โอ้ไม่ถึงวะ ไม่ถึงเนี้ยโอ้โหเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเว้ย โอ้ไม่ถึงเนี้ย เอาแล้วเพลงหายไปไหนวะเนี่ยเพลงไม่เล้าเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยมันถอยว่ะมันถอยว่ะเฮ้ย เอาไม่มันไม่เคาน์เตอร์อ่ะ แถมไปทีนึง ไม่โดนไม่โดน ขู่ขู่ขู่ ขู่โอ้โหเฮ้ยมันอาการขู่นี่มันไม่เคยจะดีเลย โอ้ยโอ้โหกำลังเงื้อไม่ทันมัน เอา วืด โอ้ยเจ็บเจ็บ เอาไม่ถึง โอ้ไม่ถึงแล้วโอ้โหเอ้ยหมัดสั้นไปหน่อยโอ้ แอะ รัวไปก่อน แถมไปทีนึง โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อืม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  อืม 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 เอาเพลิน อืมอืมอืมตอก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 เอาเฮ้ยโอ้โห ซาตอกจนจะไอ้นี่อยู่ละ เอาเฮ้ยโดนหลบหมัดหลอกโอ้โหเสียเลย เสียเลยอืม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  อืม อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตซ้าย ล้วงล้วง เออ อ๋อไม่โดนไม่โดนเฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ว มันโดนแต่มันไม่เคาน์เตอร์ว่ะ โอ้โดนยากแท้วะไอ้ท่าเนี้ย โอ้โหสากะจังหวะไม่โดนสักที ต่อก็ได้วะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอืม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  อืม อืม อืมอืม อืมเอาเพลิน นี่แน่นี่แน่โอ้โหยังจะโดนอีก เฮ้บอืม อืม โอ้ย โดนหมัดหลอกว่ะ อืมอืม อืม อืม แถมไปทีนะโอ้ไม่น่าแถมโอ้ไม่น่าแถมเลยโอ้โหเวรกรรม เออ <coughs> เออห่วย เย่ได้ดูช่อง Discord Cosplay ยังไม่ได้ดูนะเอาเฮ้ยเอาเมื่อกี้มันไอ้นี่นี่ว่ายังไม่มองนี่ว่าโหเอ้ยเสียดาย ไม่ทันเลยไม่ได้ใช้เลย โอ้ไม่โดน โอ้ย โอ้โหเอ้ยแต่สนุกดีหมัดนี้ เอาไว้เล่นระยะกลาง เอาที่แน่มึน โอ้ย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  โอ้ยเจ็บเว้ย อืม อืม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  อืมอืมแถมไปทีนึง แถมไปทีนึง ขู่ ไม่ขู่แล้ว ขู่ไป ขู่ไป เอาไปถึงโอ้โหเกือบ กระแทกหน้าไปซะ <coughs> วาคาโก้คุ้งเอาไปถึง โอ้โหต่อตัวดีกว่า อุ้ย แถมไปอีกทีนึงแถมไปอีกทีนึงแถมรัวๆโอ้เปิดฮาคิว่ะ เปิดฮาคิเหรอ เปิดฮาคิ เปิดฮาคิ ตอกตอก เอาละหน้าหงาย เอาเฮ้ย โอ้โหเอ้ย โอ้ยเจ็บ เอานี่ไง โอ้ยไข่มันเด้งวะ เอาไปกินเลยละกันคาโก้คุง ไม่จริง คาโก้นี่มันชอบโดนช็อตแบบเนี้ยไม่รู้เป็นไร ช็อตแบบจะชนะชนะแล้วก็แพ้ <laughs> หงายเงิบ <laughs> เออ